สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้น้าเล็กมาพร้อมกับมินินะคะ มินิรุ่นจิ๋วตัวนี้
หรือว่าให้หนูพูดแล้วหนู
เป็นสินค้ามาใหม่ของเรานะคะ ตัวนี้ความยาวรวมของน้องจะอยู่ที่ 40 เซนเท่านั้นนะคะ
ต้องให้เวลาหนูคิดบ้างดิ
นี่ ตั้งแต่ปลายกระบอกจนถึงท้ายกระบอกนะคะ 40 เซน
พี่เล็กเอาใหม่เสียงหนูเข้าแน่นอน
รางรองรับลูกอยู่ที่ 4-5 มิลนะคะ เราจะใช้เป็นรางมะเฟืองนะ ส่วนกล่องสแตนเลสกันสนิมมี safe อย่างดีเลยนะคะพี่ๆค่ะอุปกรณ์นะคะเล็กก็จะให้นะคะนี่ลูกดอก1ลูกนะคะ ยาง2เส้นนะคะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ให้โรลเลอร์ไปอีก1ชุดแบบนี้ แล้วก็ PE พันท่อ 50 ปอนด์50 เมตรให้1ม้วนนะคะ พร้อมขาจับ ส่วนตัวปีกนะคะ ปีกจะยาว 20 เซนนะคะ ตัวนี้นะคะนี่ ประกอบไปแบบนี้นะคะนะพร้อมใช้งานกันเลย ตัวนี้เล็กรับรองแรงจริงนะคะ แรงมากเลยนะ เล็กไปทดสอบมาแล้วนะคะ วันนี้ก็เลยอยากนำมาให้นานาได้ชมกันอีกสักหนึ่งรอบนะคะ กับมินิ เดินคลองรุ่นจิ๋ว นะท่านไหนที่ต้องการชมรีวิวของเล็กนะคะ หรือต้องการชมการ test การใช้งานนะคะ เข้าไปที่หน้าช่องน้าเล็กได้เลยนะ ตัวนี้ราคาพร้อมใช้ 899 เองนะพี่นะ 899 เนี่ย แรงจริงบอกเลย ตัวนี้ระยะหวังผล 15 เมตรขึ้นไปนะพี่นะ ต้องการนะคะมาจัดกันได้เลยนะ ตัวนี้แรงจริงนะก็เราใส่ยางไป2เส้นนะคะพี่ๆค่ะยาง2เส้นนะเนี่ยตัวเนี้ย 899 ครบชุดพร้อมใช้งาน ต้องการสั่งซื้อโทรหาน้าเล็กได้เลยน้าเล็กมีสินค้าพร้อมจะส่งนะ